ที่รับฟังความคิดเห็นโครงการบริหารจัดการน้ำที่จังหวัดกาญจนบุรีต้องยุติลงค่ะจากการที่ประชาชนจำนวนมากที่คัดค้านโครงการนั้นไม่สามารถที่จะเข้าไปร่วมฟังเวทีรับฟังได้นะคะจนทำให้มีการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ค่ะ เกิดเหตุความวุ่นวายบริเวณหน้าห้องซึ่งจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นโครงการบริหารจัดการน้ำซึ่งจัดขึ้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏจังหวัดกาญจนบุรีทำให้เวทีรับฟังความคิดเห็นต้องยุติลงในเวลา 10 นาฬิกา เนื่องจากประชาชนที่อาจได้รับผลกระทบจากโครงการสร้างคลองผันน้ำหรือฝัดเวตามสัญญา A5 จำนวนมากได้มาเข้าร่วมในงานนี้แต่ห้องประชุมมีขนาดเล็กจึงไม่สามารถรองรับได้จำนวนคน ทำให้คนที่ไม่ได้เข้าร่วมในเวทีนั้นเกิดความไม่พอใจค่ะและเกิดการเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ที่บริเวณหน้าห้องประชุมนานกว่า 1 ชั่วโมง
ค่อยๆเข้ามาครับเจ้าที่ตำรวจแต่
ซึ่งก็ส่งผลทำให้ทีมวิทยากรต้องประกาศยุติเวทีรับฟังครั้งนี้ลงค่ะเพราะเกรงว่าจะเกิดเหตุการณ์ประทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่และประชาชนขณะที่ผู้ว่าราชการก็ได้เข้ามาเจรจากับกลุ่มชาวบ้านโดยรับปากว่าจะทำหนังสือถึงกบอ.ว่าชาวจังหวัดกาญจนบุรีไม่เห็นด้วยกับโครงการบริหารจัดการน้ำของรัฐบาล